เออ อะไรนะแกเป็นใครออกไปนะไฟ
ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เดี๋ยวแกก็หายไปแล้วแหละนะ
หายไปงั้นเหรอทำไม
เอ ยู ไนน์ มันคือส่วนเกิน ฟิก เอ ยู ไนน์ ไม่อยากจะ resave กลับมาเล่นใหม่แล้ว เพราะงั้น หายไปสัก เอ ยู คงไม่เป็นอะไรหรอก ฮ่า
หายไปไม่นะมันต้องไม่ใช่ฉันสิมันต้องมีทางอื่นต้องไม่ใช่ฉันที่หายไปต้องไม่ใช่ฉันจริงสิ เอาอย่างนี้ไหมฉฉันมี เอ ยู อื่นที่แทบไม่มีการ resave เลย
เอ ยู ที่แทบไม่มีการ resave หรอ มันยังไม่สมบูรณ์หรือไง
งั้นเหรอ
อย่างน้อยก็เอาโซนมาเป็นของเราอยู่ดี เฮ้ยมันก็ได้ เอ ยู แบบนั้นที่จะเพิ่งเกิดใหม่ แต่ชิงทำลายไปก็สนุกดี แกก็รอต่อไปแล้วกัน
จริงๆแล้วฉันตอบไปแบบสุ่มเดชเพื่อเอาตัวรอด ฉันไม่รู้นะว่ามันคือ เอ ยู อะไรแต่ฉันเคยไปบ่อยๆเพราะ
เอ้า พาเราไป เอ ยู นั่นสิ
ไม่ไม่หรอกคนแบบฉันไม่มีความรู้สึกกับคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนั้นนะ โทษทีแล้วกันนะฟิก ถึงฉันจะหลอกเธอถึงฉันจะทำให้เธอหายไปแต่ก่อนที่เธอจะหายไปฉันจะทำให้เธอมีตัวตนเองเธอต้องเป็นของฉันคนเดียว ฉันเป็นคนทำให้เธอหายไป
มา
เอ๊ะ เฮ้ย ฟิกบ้าเอ้ยขึ้นมาแอบแฮกใน เอ ยู ตัวเองจะโดนเจอเข้าจนได้ไหมเนี่ยฉันในตอนนี้ น่าสมเพชจริงๆ บ้าเอ้ยสับสนไปหมดแล้วฉันทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย คิดถึงเธอจังฟิก แต่ทั้งหมดนี่ไม่ใช่ความผิดของฉัน แค่ไม่มีมันทุกสิ่งทุกอย่างของฟิกก็จะเป็นของฉัน ก็แค่กำจัดหมอนั่นซะ